สวัสดีแฟนบอลทีเด็ด7คู่นะครับ กลับมาพบกันในวันอังคารที่ 22 ตุลาคม วันนี้เรายังคงมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลมาให้ได้รับชมรับฟังกันเหมือนเดิม โดยเน้นไปที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่กลับมาเตะกันอีกครั้งในช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้ เป็นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกทั้ง 7 คู่เลยละกันนะครับผม แต่ว่าอันดับแรกครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการเข้ามาเป็นสมาชิกกับเราครับ แอดไลน์มาได้นะครับที่ @fm33 ครับ เข้าฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เรามีแนวทางมีทัศนะมีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะครับผม ไปดูกันที่คู่แรกเลยครับ เป็นเกมระหว่างเอซิมิลานนะครับ ทีมอันดับ 4 ของเกาโชสลาอิตาลีครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของคลับบรูซทีมอันดับ 4 ของลีกเบลเยียมนะครับ คู่นี้เตะกันตอน 5 ทุ่ม 45 นาทีครับ ไปดูผลงานของทั้งสองทีมกันก่อน 5 นัดสุดของมิลานครับ พวกเขาชนะ 3 นัด แล้วก็แพ้ 2 นัดนะครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอูดิเซ่1-0 ส่วนคลับบรูซครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 นัด เสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้ 1 นัดครับ เกมล่าสุดบุกชนะเวสเทโลไป 2-1 คู่นี้เคยเจอกันมา 2 นัดนะครับ เป็นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แต่ว่าต้องย้อนไปเมื่อฤดูกาล 2003-2004 นู่นเลยนะครับ เล่นที่บ้านของมิลาน คลับบรูซบุกชนะ 1-0 เล่นที่บ้านของคลับบรูซมิลานก็บุกชนะได้เช่นกันครับ 1-0 ความพร้อมเกมนี้ ทั้งฝั่งของมิลานครับจะไม่มีอาริสโตฟลอเรนซีเดวิเดคาราเบีย แล้วก็อิสมาเอลเบรนไซครับที่เจ็บทั้งหมดนะครับ มิลานจะมาระบบ 4-2-3-1 สาตูเป็นไม้เมนยองนะครับ แนวรับให้ฟิกาโยโทโมริจับคู่เซนเตอร์ฮับกับทางด้านของซาเฮียพาราปวิชแบ็กสองข้างก็เป็นเอเมอร์สันรอยัลกับเตโอเอเนเดสด้านกลางครับยูทูฟฟาฟาน่ายืนมิดฟิลด์คู่กับเจนี่ไรเดอร์ส่วนแนวรุกเนี่ยให้สมเล่ชุกอูเซ่ครับคริสเตียนพูลิซิกแล้วก็ราฟาเอลเลอานะครับทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้อัลบาโรโมราตา ทั้งฝั่งของคลับบรูชครับเกมนี้พวกเขาก็ต้องไร้ตัวเจ็บเช่นกันอย่างอันเดรสคอปโอเซน บิยอนเมเยอร์แล้วก็กุสตาฟเนลเซนครับ คลับบรูชจะไปเยือนด้วยระบบ 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับ สาตูเป็น ซิมงมิโยเล่แนวรับให้จอห์นเน่สปิเล่ครับจับคู่เซนแบ็กกับแบรนดอนมิเคเล่แบ็กสองข้างก็ใช้โจกินเซกับเดอร์คูเปอร์ด้านกลางครับ เวสเทอร์เซนจะยืนมิดฟิลด์คู่กับออนเยดิก้าแล้วก็มีมิชาลสโคราส ฮันส์วานาเคนคริสตอฟโซลิสครับทำเกมรุกอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้แฟรานยุทกรา คู่นี้เขาให้มิลานมาแบบเหนือกว่า 1.0 แล้วครับซึ่งผมก็ยังชอบไปที่มิลานนะมิลานรายการนี้แพ้มา 2 นัดรวดแล้วครับเกมนี้จำเป็นต้องชนะให้ได้เท่านั้นครับหากหวังจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับเกมล่าสุดชนะมาก็น่าจะเรียกความมั่นใจพอสมควรครับคลับบรูซดูแล้วก็ยังเป็นรองด้วยครับไปเยือนด้วยนะคุณภาพนักเตะผมมองว่ายังทาบไม่ได้ครับเชียร์ไปที่มิลานดีกว่าครับชนะแน่ครับลุ้นยิงเม็ดที่2นะครับผม คู่ที่ 2 เป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลครับทีมอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเฝ้ารังรับการเยือนของชัคตาร์โดเนตนะครับทีมอันดับ 4 ของลีกยูเครนนะครับคู่นี้เตะกันตอนตี 2นะครับผลงานของทั้งสองทีม5หลังสุดของอาร์เซนอลครับพวกเขาชนะ 4 นัดครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับแพ้ก็คือเกมล่าสุดเนี่ยครับที่บุกไปพ่ายบอร์นมัธ0-2ส่วนชัคตาร์โดเนตนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ 1 นัดครับเกมล่าสุดบุกชนะโคลอสโควาเลฟกาไป1-0 สี่การแข่งขันผ่านมาของคู่นี้สูสีเลยครับแต่ว่าเจอกันหนล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อฤดูกาล 2010-2011 นู่นเลยนะครับบ้านใครบ้านมันครับเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยครับเล่นที่บ้านของอาร์เซนอลอาร์เซนอลชนะ5-1 เล่นที่บ้านของชัคตาร์โดเนตชัคตาร์โดเนตก็ชนะ2-1 ความพร้อมเกมนี้ทางฝั่งของอาร์เซนอลครับก็จะต้องไร้ตัวเจ็บอย่างโบกโยซาก้าจูเลียนทิมเบอร์คิเรนเทนี่แล้วก็มาตินโอเดกาดนะครับผม ไอ้ปืนใหญ่ครับจะมาในระบบ 4-3-3 สาตูเป็นดาวิดรายานะครับแผงหลังให้วิลเลียมเซบาครับจับคู่เซบากับกาเบรียลมาร์กาเยสแบ็คขวาก็เป็นเบนไวท์ฝั่งซ้ายใช้โอลิซานดาชินเชนโกแดนกลางครับดิคันไรส์ครับจับประสานงานกับคลายฮาวเวิร์ดแล้วก็มิเกลเมริโนส่วน 3 แนวรุกกาเบรียลเชซุสครับยืนเป็นหน้าเป้านะครับริมเส้นสองข้างก็ใช้ไรฮิมสเตอร์ลิงกับเรโดทอสซา ทั้งฝั่งของชัคตาร์โดเนตนะครับเกมนี้พวกเขาขาดเพียงแค่ไทมูนปูซันโคครับที่เจ็บรายเดียวเท่านั้นครับที่เหลือถือว่าพร้อมเลยครับ ชัคตาจะไปเยือนด้วยระบบ 4-1-4-1 สาตูเป็นดิมิโตรลินเยสครับแนวรับมีวาเลรี่บอนด้าครับจับคู่สแบ็กกับมิโคล่ามาร์วิเยนโกแบ็กสองข้างก็ใช้โคโนแบรนยากับเอลิเก้ครับแดนกลาง ตาลัสสเตปาเนนโกครับจะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเลยนะครับแล้วก็ให้ซุปคอฟบอนดาเรนโกซูดาคอฟกับดิวันตันครับทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้ดอนโยซีคานนะครับผม คู่นี้เขาให้อาร์เซนอลมาแบบเหนือกว่า 2.5 เลยทีเดียวครับก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับแน่นอนว่าอาร์เซนอลยังดูเหนือกว่าครับทั้งคุณภาพนักเตะทั้งฟอร์มการเล่นครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยแต่ว่าจะยิงขาดถึง3ตัวนี้ผมมองว่า ลำบากมาซะหน่อยครับเพราะว่าชัคต้าผลงานช่วงหลังก็ถือว่าโอเคเลยครับประสบการณ์ในยุโรปก็ค่อนข้างอยู่แล้วด้วยครับเชียร์ไปที่ชัคต้าดีกว่าครับถ้าเกิดแพ้ผมมองว่าพวกเขาก็ไม่น่าจะแพ้ขาดนะครับผม สำหรับคู่ที่ 3 เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันเลยนะครับเกมระหว่างเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงของลาลิก้าสเปนครับเปิดบ้านรับการเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมอันดับ 7 ของบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่นี้ก็เตะกันตอนตี 2นะครับผลงานของทั้งสองทีมนะครับ5หลังสุดของมาดริดครับพวกเขาชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ 1 นัดนะครับเกมล่าสุดบุกชนะเซลตาบิโก้2-1 ส่วนดอร์ทมุนด์ครับ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 3 นัดแล้วก็แพ้ 2 นัดครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะซังโพลี2-1 สถิติการจัดการของคู่นี้เป็นมาดริดที่ทำได้เหนือกว่านะครับเจอกันหนล่าสุดก็เพิ่งเตะกันไปกลางปีนี้เองครับเป็นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศนะครับปรากฏว่ามาดริดชนะไป2-0แล้วก็คว้าแชมป์ไปครองนะครับผม ความพร้อมเกมนี้ทางฝั่งของมาดริดครับพวกเขาก็จะไม่มีบราฮิมดีอาร์ส ดานิเอลกาบาคาวแล้วก็ดาบิดอาร่าครับเจ็บทั้งหมดเลยนะครับผม ราชันชุดขาวจะมาในระบบ 4-3-3 ครับซาตูใช้ติโบกุตตัวนะครับแผงหลังมีเอไดมิลิเตาจับคู่เซนแบ็กกับไอโดรูดิเกอร์แบ็กสองข้างก็เป็นลูคัสฟาสเกสกับแบกรองเมนดี้นะครับแดนกลาง ออเรียงชูเรเมนี่ครับจะประสานงานกับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เฟเดริโกบาเบเดส่วน3แนวรุกอยู่กันครบครับทั้งโรดิโก้คเลียนปาเป้แล้วก็วินิสจูเนียร์ ทั้งฝั่งของดอร์ทมุนด์ครับเกมนี้ก็ปัญหาผู้เล่นเจ็บเพียบเลยครับไล่ตั้งแต่จูนี่เลน่า จูเลียนดูวันลิวครับคาดิมอเดยามีมักซิมิเลียนเบเยอร์นิคลาสซูเล่ปาสกาลกรอสแล้วก็ยานคูโต้ครับดอร์ทมุนด์จะไปเยือนด้วยระบบ 4-2-3-1 สาตูใช้เกรกอร์โคเบลแผงหลังมีวาเดมาอัลตันครับจับคู่เซแบ็กกับนิโก้จอร์ตเบกแบ็กสองข้างก็ใช้จูเลียนเจเรสันกับเรมี่เบนซาบายนี่ ด้านกลางครับเอมเรชานจะยืนมิดฟิลด์คู่กับมาเชลซาปิเซอร์ครับแล้วก็มีดานยามาเลน จูเลียนบันเจมี่กิเตนครับทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ยังคงเป็นซาอูกิราซี่นะครับผม คู่นี้เขาให้มาดริดมาแบบเหนือกว่า 1.25 ครับซึ่งผมก็ยังชอบไปที่มาดริดนะดอร์ทมุนด์รายการนี้ทำได้ดีครับชนะมา2นัดติดแต่ว่าเกมนี้ไปเยือนด้วยสภาพทีมที่ไม่สมประกอบสักเท่าไหร่ผมมองว่ายังเป็นรองนะ มาดริดนี่อาวุธ แนวรุกนี่ครบจริงๆครับมีทั้งโรดิโก้เอ็มบัปเป้วินิซิอุสจูเนียร์แถมยังมีตัวสอดขึ้นมาอย่างเบลลิงแฮมมีบาเบเด้ผมมองว่ายังดูดีกว่าพอสมควรครับได้เล่นในบ้านด้วยเชียร์ไปที่เรอัลมาดริดดีกว่าครับพวกเขาจะชนะแล้วก็เชื่อว่าจะยิงขาดด้วยนะครับผม ส่วนคู่ที่ 4 เราไปกันที่เกมระหว่างยูเวนตุสนะครับทีมอันดับ 3 ของเกาโชเซไอตาลีจะเปิดรังอาริอันสเตเดียมรับการมาเยือนของสตุตการ์ดทีมอันดับ 10 ของบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่นี้เตะกันตอนตี 2นะครับผลงานของทั้ง2ทีม5รันสุดของยูเวนตุสถือว่าทำได้ดีเลยครับพวกเขาชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไลซิโอ1-0 ส่วนสตุตการ์ดครับ5นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ 4 นัดแล้วก็แพ้ 1 นัดแพ้ก็คือเกมล่าสุดนะครับที่บุกไปพ่ายบาเยิร์นมิวนิก0-4 คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกครับที่2ทีมนี้ได้มาเผชิญหน้ากันนะครับความพร้อมเกมนี้ทางฝั่งของยูเวนตุสก็ถือว่ามีปัญหาเหมือนกันครับพวกเขาจะไม่มีมิเคเล่ดิเกโรครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ติดโทษแบนครับ นอกเหนือจากนั้นครับยังมีตัวเจ็บอย่างรากุสมิลิกเบรเม่นิโก้กอนซาเลสเทิร์นคามิเนอร์แล้วก็ต้องเช็คฟิตเวสตันแมคเคนนี่ด้วยนะครับผม ทีมมาลายจะมาระบบ 4-2-3-1 ศัตรูใช้มือ 2 อย่างมาเตียเปรินนะครับแผงหลังให้ปีแอร์คาโลลูจับคู่เซนแบ็กกับเฟเดริโกกัตติแบ็กสองข้างก็เป็นนิโคโลซาวาน่ากับฮวนคาบาวแดนกลาง โมเดลโลคาเตลี่ครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับนิโคลฟาโจลี่แล้วก็แนวรุกมีอันเดรียคัมเบียโซ เคนายีดิสแล้วก็ซามูเอล เอมบันกูล่าครับทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ยังคงเป็นดูซานวลาโฮวิชนะครับผม ทั้งฝั่งของสตุตการ์ดครับเกมนี้พวกเขาก็มีปัญหาผู้เล่นเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับไล่ตั้งแต่คลิฟฟูริช แดนอาเซลซากาดูจัสตินเดียล เลโอดิดัสสเตอร์กรูริวก้าเรมอนแล้วก็นิโคลัสนาสตี้นะครับผม ม้าขาวสตุตการ์ดจะไปเยือนด้วยระบบ 4-2-3-1 ครับ สาตูใช้อเซนดาโนเบล แนวรับ มีอันโตนี่เราครับจับคู่เซแบ็กกับเจฟชาบอตแบ็กสองข้างก็เป็นปาสกาลสเตนเซลกับมักซิมิเลียนมิเทลสตัตแดนกลาง อัตการคาราซอครับยืนมิดฟิลด์คู่กับอันเจโลสติลเลอร์แล้วก็ให้เอนโซเมลอตเดนิสอูดาฟเจมี่เรเวลลิงครับทำเกมลุกอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้เอเมอร์ดินเดมิโรวิชครับผม คู่นี้ก็ให้ยูตุสมาแบบเหนือกว่า 0.5 ครับซึ่งผมก็ยังชอบไปที่ยูเวนตุสครับยูเวนตุสรายการนี้ถือว่าทำได้ดีเลยครับชนะมา2นัดติดแล้วนะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยฟอร์มแบบนี้ครับผมมองว่าไม่น่ามีปัญหาครับสตุตการ์ดช่วงหลังก็ดูจะ drop ลงไปเยอะนะครับไปเยือนด้วยเป็นรองครับเชียร์ไปที่ยูเวนตุสได้เลยครับพวกเขาจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้แบบไม่มีปัญหานะครับผม คู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงจ่าฝูงของลีกเอิงฝรั่งเศสครับเปิดปาร์คเดแพรงครับรับการเยือนของ PSV ไอน์โฮเฟนจ่าฝูงของลีกฮอลแลนด์นะครับคู่นี้เตะกันตอนตี 2นะครับผลงานของทั้งสองทีม5หลังสุดของเปเชครับพวกเขาชนะ2นัดเสมอ2นัดแล้วก็แพ้1นัดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะซาบูไป4-2 ส่วน PSV ครับ5นัดสุดถือว่าเยี่ยมเลยครับชนะไปถึง4นัดเสมอ1นัดไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดบุกชนะอาซัดอักมาไป2-1 คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่2ทีมนี้ได้มาเจอกันนะครับผมสำหรับทีมเกมนี้ทางฝั่งของ PSG นะครับพวกเขาก็จะไม่มีตัวเจ็บอย่างกอนคาโร รามอส ลูคัส แอร์นันเดส เปสไนคาเบ้แล้วก็โคโลมูอานี่นะครับผม เปเชจะมาในระบบ 4-3-3 สาตูเป็นจอร์จิ ดอนนารุมาแนวรับมีมากินยอสครับจับคู่สแบ็กกับวิลเลียมปาโชแบ็กขวาเป็นอาชราพากิมีฝั่งซ้ายใช้นูโนเมนเดสแดนกลางวิตินยาครับประสานงานกับซาเรเอเมรีกับชูอัลเดเวสครับส่วน3แนวรุกใช้อุสมันเดเบเล่มาโกเซนซิโอแล้วก็แบรดดี้บาโกล่าครับ ทั้งฝั่งของ PSV ครับเกมนี้พวกเขาก็ต้องไร้ตัวเจ็บเหมือนกันนะครับอย่างเออร์วิงโรซาโนเจอร์ดี้โชเตนโจดี้ฟรีมาแล้วก็เซนโยเดรสครับ PSV จะไปเยือนด้วยระบบ 4-3-3 สาตูใช้วอลเตอร์เบนิเตสแผงหลังมีไรอันฟลามิงโกครับจับคู่สแบ็กกับโอลิเวอร์บราคารีแบ็กสองข้างเป็นลิคัสดอบกับจูเนียร์แดนกลางครับใช้กุสติลอิสมาเอลไซบารีแล้วก็มาลิกทิลแมนครับส่วน3แนวรุกมีลุกเดยองยืนเป็นหน้าเป้านะครับริมเส้นสองข้างก็ใช้โยอันบากาโยโกกับโนอาแลงครับ คู่นี้เขาให้เปเชมาเหนือกว่า 1.25 ครับตามชื่อชั้นแหละครับซึ่งผมก็ยังชอบไปที่เปเชนะ PSV ผลงานช่วงหลังถือว่าดีก็จริงครับแต่ว่าในยุโรปนี้พวกเขาก็ยังเป็นปัญหาเหมือนกันครับเกมนี้ไปเยือนคุณภาพนักเตะต้องยอมรับว่าเปเชยังดูดีกว่านะครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยครับผมเชื่อว่าเปเชชนะได้แบบไม่เป็นปัญหานะครับแล้วก็จะเชื่อว่ายิงขาดด้วยครับเชียร์ไปที่เปเชดีกว่าครับ ส่วนคู่ที่ 6 เราไปดูเกมระหว่างแอสตันวิลล่านะครับทีมอันดับ 4 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเฝ้ารังรับการเยือนของโบโลญญาทีมอันดับ 13 ของเกาโชเซลาอิตาลี คู่นี้เตะกันตอนตี 2นะครับผลงานของทั้ง2ทีม5นัดสุดของวิลล่าครับพวกเขาชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดบุกชนะฟูแล่ม3-1 ส่วนโบโลญญาครับ5นัดหลังสุดชนะ 1 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ 1 นัดเกมล่าสุดบุกเสมอเจนัว2-2 คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่2ทีมนี้ได้มาเผชิญหน้ากันนะครับผม สภาพทีมเกมนี้ทางฝั่งของวิลล่าครับพวกเขาก็ต้องปราศจากตัวเจ็บอย่างเรบินโอเซนกับไทรอนมิน2คนนะครับผมแต่ว่าที่เหลือก็ถือว่าพร้อมแล้วครับ วิลล่าจะมาระบบ 4-2-3-1 สาตูเป็นอิเบโรมาติเนสแผงหลังมีเดโก้คาร์ลอสครับจับคู่เซแบ็กกับเปาตอเลสแบ็กสองข้างก็ใช้เอนซี่คอนซ่ากับลูกาดิวด้านกลางอามูดูอาโดน่าครับยืนมิดฟิลด์คู่กับยูริเตเรมันแล้วก็มีจอห์นแม็กกินมอร์แกนโรเจอร์สจาคอบแรมซี่ทำเกมรุกอยู่ข้างหลังโอลิวัสกินที่เป็นหน้าเป้านะครับ ทั้งฝั่งของโบลินยาเกมนี้ก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บพอสมควรแล้วครับไล่ตั้งแต่แดนเอนดอยลุยส์เฟอร์กูสันมาตินเออร์ลิชมิเชลอาบิเชอร์อุสมานันเอลอาซูซี่แล้วก็สมัยอิลิงจูเนียร์นะครับผม โบโลญญาจะไปเยือนด้วยระบบ 4-2-3-1 สาวตูเป็นลูคัสโซรุปสกี้ แผงหลังมีแซมเบโคมาครับจับคู่เซแบ็กกับจอร์ลูคุมี่แบ็กสองข้างก็เป็นเซฟานพอชกับครวนมิลันดาแดนกลางเรเมอร์เฟอร์เลอร์ครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับนิโคล่าโมโรแล้วก็ให้ริคาโดออโซลินีโจวานี่ฟับเบียนเจสเปอร์คาสันครับทำเกมลุกอยู่ข้างหลังซานติโกคาสโตที่เป็นหน้าเป้านะครับผม คู่นี้เขาให้วิลล่ามาแบบเหนือกว่า 1.0 แล้วครับแต่ผมชอบไปที่โบโลญญานะ วิลล่า รายการนี้ทำได้ดีก็จริงครับชนะมา 2 นัดติดนะครับแต่ว่าเกมนี้เจอโบโลญญาทีมอิตาลีที่เล่นด้วยยากอยู่แล้วครับโบโลญญา อาจจะ ชนะใครยากครับแต่ว่าพวกเขาก็แพ้ยากเหมือนกันครับถือเป็นทีมที่เหนียวแน่นทีมหนึ่งเลยทีเดียวครับผมเชื่อว่าโบโลญญาสู้ได้นะ เชียร์ไปที่โบโลญญาดีกว่าครับลุ้นเอาเสมอนะครับผม เรามาถึงคู่ที่ 7 คู่สุดท้ายกันแล้วนะครับไปดูกันที่เกมระหว่างจิโรนาทีมอันดับ 12 ของลาลิกาสเปนนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของสโลวานบาติสลาวารองจ่าฝูงของลีกสโลวาเกีย คู่นี้เตะกันตอนตี 2นะครับ ผลงานของทั้งสองทีม5หลังสุดของจิโรนานี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยครับชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับที่เหลือเสมอ2นัดแล้วก็แพ้2นัดเกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อเรอัลโซเซียดาดไป0-1ส่วนสโลวานบาติสลาวาครับ5หลังสุดชนะ3นัดเสมอ1นัดแล้วก็แพ้1นัดนะครับเกมล่าสุดบุกชนะสปาร์ตักเตอร์นาวา1-0คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนครับนี่เป็นครั้งแรกครับที่2ทีมนี้ได้มาเจอกันนะครับผมความพร้อมเกมนี้ทางฝั่งของจิโรนาก็มีปัญหาพอสมควรครับตัวเจ็บเพียบเลยครับไล่ตั้งแต่ไบรอันกิล ดาเล่บลินโอรอยโรมรูเปาโลเปสคริสเตียนปอตูแล้วก็วิกตอร์ซิกันยาวครับเจ็บทั้งหมดเลยนะครับ จิโรนาจะมาในระบบ 4-3-2-1 สาตูใช้ปาโลกัสซานิก้าแนวรับดาบิดโรเปสครับจับคู่เซรากับลาดิสลาฟเครซี่แบ็กสองข้างก็ใช้อานาลมาติเนสกับกูเตเรสแดนกลาง ยางเคลเอราร่าครับจะประสานงานกับอีบานมาตินแล้วก็ชอนโซลิสส่วนแนวรุกมีดอนนี่ฟาเดเบกกับอานาลเดชูมาครับทำเกมอยู่ข้างหน้าเป้าที่ใช้อาเบรูอิส ทางฝั่งของสวานบาติสลาวาครับเกมนี้พวกเขาขาดเพียงแค่ยูไลคุสการายเดียวเท่านั้นครับที่เจ็บที่เหลือถือว่าพร้อมรบเลยครับ สวานบาติสลาวาจะไปเยือนด้วยระบบ 4-2-3-1 สาตูเป็นโดมินิกทาคักแผงหลังมีกูรามคาเชียครับจับคู่เซดากับเควินวิมเบอร์แบ็กสองข้างก็ใช้แบล็กแมนกับชารานีแดนกลางเคนานไบรลิชครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับคีเรกอสซาวิดิสแล้วก็มีบาเซนยานโทลิช เวสจูเนียครับทำเกมรุกอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้ดาบิดสเตอร์เลชครับ คู่นี้เขาให้จูนาบาแบบเหนือกว่า 2.0 นะครับถือว่าสูงพอสมควรเลยทีเดียวครับซึ่งแบบนี้ผมว่าเชียร์ไปที่โซวานบาติสลาวาดีกว่าครับจิโรนาชื่อชั้นอาจจะดีกว่าได้เปรียบที่เล่นในบ้านแต่ว่าฟอร์มระหลังก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยนะครับจะให้ยิงขาดเนี่ยผมมองว่าลำบากพอสมควรครับเชียร์ไปที่โซวานบาติสลาวาได้เลยครับถ้าเกิดแพ้พวกเขาก็จะไม่แพ้ขาดนะครับผม วันนี้ก็ครบถ้วนเหมือนเดิมกับ7คู่ที่เรานำมาเสนอกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับทีเด็ด7คู่แล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ครับที่ @fm33 นะครับเข้าฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายเรามีแนวทางมีทัศนะแบบนี้มาแจกกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ